ครับ กราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผม สีมาแนะนำนะครับ เกี่ยวกับวิธีการ กรีดยางนะครับ ที่สามารถเฮ็ดได้หมด อ่าที่สามารถเฮ็ดได้ทั้งหมดสองวิธีนะ หนึ่งนะครับกรีดแบบกระดกมีดนะครับสอง กรีดแบบกระตุกตรงนะครับ กระตุกตรง วิธีแรกนะครับ ก่อนอื่นเรามา รู้จักวิธีการจับมีดซะก่อนนะครับ การจับมีดมีดในลักษณะนี้นะครับเราก็ ใช้มือของเรานะครับ ประกบเข้ามาจังซี่นะครับ นิ้วชี้วาง กดหลังมีดไว้นะครับ มือซ้ายมาเข้าทั้งใต้นะครับ ประคอง มือซ้ายที่เป็นตัวประคองมีดนะครับ ประคองมีดไว้มันสะบัดไว้มันแกว่งนะครับ เวลาเรากรีดมันจะบ่เข้ากัน ลักษณะแรกนะครับ คือการกรีดแบบกระดกมีดนะครับ กระดกมีดกะอันนี้ผมสาธิตให้เบิ่งก่อนนะครับ กระดกมีดก็สิประมาณนี้นะครับ นี่ครับ กระดกมีด กระดกมีดก็สิประมาณนี้ นะ ส่วนลักษณะของการกระตุกตรงนะครับ กระตุกตรงกับ กระตุกตรงกับคือเฮา จิกมีดแล้วเฮาก็ดึงมาเลยนะครับ กระตุกตรง บ่ต้องกระดกมีด อันนี้กระตุกตรง สามารถเฮ็ดได้สองวิธีนะครับวิธีการกรีดยาง นะครับ เดี๋ยวผมจะสาสาธิตวิธีแรกให้เบิ่งก่อนนะครับ วิธีการกรีดแบบกระดกนะครับ อ่าอันดับแรกเราต้องจิกหัวครับจิกหัว จิกหัวเธอนึงนะครับ หัวเธอนึงซะก่อนครับ แล้วเราก็กรีดมาเลยนะครับ กรีดให้เป็นลักเป็นสามเหลี่ยมนะครับกรีดให้มีดออกข้างข้างนะครับ มันเป็นลักษณะสามเหลี่ยมมันจะได้บ่เป็นจังซี่ครับ นะครับปั๊บ จิกหัวจิกท้ายนะครับ จิกหัวจิกท้าย อันนี้เป็นวิธีแรกนะครับกรีดแบบกระดก ครับ น้ำยาง ไหลนะครับ ส่วนวิธีต่อไปนะครับ วิธีต่อไปเป็นการกรีดแบบกระตุกตรง กระตุกตรงก็ เริ่มแรกกับจิกขึ้นกันนะครับจิกหัว จิกหัวขึ้นกันนะครับแล้วก็ดึงมาเลยนะครับ อันนี้ไม่ต้อง ไม่ต้องกระดกมีดนะครับ กระตุกมาเลยกรีดบางๆ จิกหัวจิกท้ายขึ้นกัน ครับ อันนี้ วิธีที่สองคือการกรีดแบบกระตุกตรงนะครับ สามารถที่ได้สองวิธีนะครับสำหรับวิธีกรีดยาง ครับสำหรับต่อไปก็คือสาธิตวิธีการเร่งสปีดนะครับ ในกรณีที่เรากรีดยางหลายๆต้น เอาเป็นแบบกระดกก่อนนะครับ นะครับน้ำยางเริ่มไหล สำหรับต้นยางต้นนี้นะครับเพิ่งผ่านการกรีดไปเมื่อเช้านี้นะครับ อันนี้ผมมาสาธิตให้เบิ่งนะครับ เมื่อเช้าผมก็กรีดนะครับกรีดมีดแรกเมื่อเช้า อ่ะน้ำยางย่อยนะครับ นี่คือการกรีดแบบเร่งสปีดนะครับ ครับสำหรับต่อไปนะครับก็จะเป็นการกรีดแบบกระตุกตรงนะครับแบบเร่งสปีด อันดับแรกทิ้งมีดก่อนนะ ดึงมาเลย ครับสำหรับนี่คือการกรีด ยางแบบกระตุกตรงนะครับ กรณีเรา ต้องการความเร็วนะครับ กรีดหลายๆต้นยางเป็นพันสองพันนะครับ ก็กรีดประมาณนี้นะครับ วิธีการกระตุกตรง สำหรับยางต้นนี้นะครับเพิ่งค้านการกรีดมาเมื่อเช้าคือกันนะครับ การน้ำยางก็จะไหลซาเนี่ยจักหน่อยนะครับ อ่าไหลแล้วนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมท่านใดนะครับ ที่เบิ่งคลิปแล้วนะครับเห็นว่าคลิปก็สิมีประโยชน์นะครับ ก็ ขอความอนุเคราะห์นะครับ กดติดตามนะครับกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ ผมนะครับ เฮ็ดคลิปใหม่ๆนะครับเฮ็ดคลิปใหม่ๆ เพื่อแบ่งปันความรู้นะครับแบ่งปัน แชร์ประสบการณ์นะครับ ระหว่างกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ